สบายดีพี่น้อง มาพบกับ Nok สาวลาว USA อีกคือเก่าเนาะ สนับสนุนโดยก็คือพี่น้องชาว PU ในทั่วโลกเนาะ คันสิว่าแล้วก็ได้ ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ Nok สาวลาว USA มาตลอดเนาะ Nok สาวลาว USA ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยมานั่งอัดคลิปอัดหยังเนาะ มีช่วงหนึ่งหั้นก็เฮ็ดเวียกอันนั้นแด่ แล้วก็ช่วงนี้ก็พอผ่านอันนั้นแล้วก็ยังเฮียนฮู้การอันนั้นอยู่เนาะ การใส่อันนั้นอยู่หั้นนะพี่น้อง คลิปหน้าเด้อสิมาเว้าสู่ฟังว่าอันนั้น <laughs> พอได้ผ่านมาแล้ว แบ บว่าอันบ่ฮู้หั้นนะ บ่ฮู้เฮ็ดหั้นนะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะพี่น้อง คลิปนี้มากิน มาจิบน้ำชาฮ้อนๆ เนาะ นำ Nok สาวลาว อันชาหมากอันนี้คือเก่าแหละ ภาษาลาว Nok เอิ้นหมากพิล่าเนาะ เอ๊ะ คือได้ยินพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นทับทิมแม่นบ่ หมากอันนั้นเนาะ คิดว่าน่าจะแม่นเนาะ Nok จะมักแบบซี้ กินนี่ดีๆ อากาศยามอันแบบซี้นี่ ยามหนาวแบบซี้นี่ Nok ซื้อมาไว้ประจำเนาะ ยามร้อนก็นะ Nok จะกินทุกมื้อว่าซั่นซะ มื้อละจอกแบบซี้แหละ อันนี้ก็ขนมของสเปนเนาะ อันนี้นะ จักเพิ่นเอิ้นอีสังก็ลืมละ เพราะว่าเขาเจ้าเอาแป้งหั้นนะ อันนั้นห่อใส่กับอีหยังทางในนี่แหละ แล้วก็จะไปต้มใส่อันน้ำอ้อยหั้นนะ แซ่บๆ เด้พี่น้อง กินกับน้ำชา กินกับคอฟฟี่นะ แต่ว่า Nok หั้นอันคอฟฟี่ละมื้อเช้านี้ ก็เลยว่า เออ มาจิบน้ำชาตอนสวยๆ เนาะ ก็บ่สวยเด้เนาะ เดี๋ยวนี้จักโมงละ 8 โมง 8 โมงครึ่งเนาะ เพราะว่าเป็น Nok จะกินข้าวเช้าตอนประมาณส่ำนี้แหละ ไปเฮ็ดการเฮ็ดหยังคือกันได้กินประมาณส่ำนี้ เออ แต่มื้อนี้มาในสีพิงค์เนาะพี่น้อง เจิดจ้า <laughs> เป็นแนวใดเนาะพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนบ่เนาะ Nok ก็สบายดีก็คือเก่าเนาะ กะตุ้ยพีดีงาม <laughs> อันนั้นลดจั่งใดก็บ่ได้เนาะพี่น้อง มา นี่เห็นบ่ เขาเจ้าจะใส่อันนี้นะ คล้ายๆ กับอีหยังบุแหละ ทางในบุนะ แต่ว่าก็แซ่บดี ຫອມ ມັນຈະຫອມນ້ຳອ້ອຍຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍຫວານ. ໂອ້ ຈິບນ້ຳຊາມີແຮງ ມີແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດໜາວໆ ຈິບນ້ຳຊາຮ້ອນໆໃສ່ ບໍ່ແມ່ນວ່າຊິນັ້ນແຫຼະ ແບບວ່າເປົ່າຊະກ່ອນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ດຽວຈັກໜ່ອຍຊິລວກ ລວກປາກລວກລີ້ນເນາະ ຈະກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບເດ້. ບໍ່ມັກ ບໍ່ມັກຄັນນ້ຳຊາທີ່ວ່າແບບ ເວລານ້ຳຮ້ອນມັນລວກລີ້ນເຮົາຫັ້ນນະ ແລ້ວເວລາເຮົາໄປກິນອາຫານຫັ້ນນະ ແລ້ວຊິບໍ່ມີລົດຊາດຫັ້ນນະ. ເຫັນບໍ່ ຄືຂະໜົມເຄັກຫັ້ນແຫຼະ. ຄຳໃຫຍ່ໆເນາະ. ອາທິດນີ້ຈະໄດ້ທະຍອຍໄປຫຼິ້ນບ້ານພີ່ນ້ອງ. ດຽວນີ້ເຫັນພີ່ນ້ອງມາອັນນັ້ນມາໄວ້ຫຼາຍໆເດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໂທດຫຼາຍໆເດີ ຕອບຊ້າຕອບຫຍັງກໍໄດ້ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ມັນເປັນເທດສະການແດ່ເນາະ. ເທດສະການກິນຫັ້ນກິນນີ້ເດ້ ມື້ວານມື້ກ່ອນນີ້ກະເທດສະການກິນໄກ່ງວງເນາະ. ດຽວຈັກໜ້ອຍກະມີອີ່ຫຍັງ ຄຣິສມາດຫັ້ນນະ. ຄຳໜຶ່ງ. ຄລິບນີ້ມາສັ້ນໆ ພີ່ນ້ອງ ມາທັກທາຍສະບາຍດີຈັກໜ້ອຍເນາະ. ດຽວຄລິບໜ້າຊິມາເວົ້າສູ່ຟັງ ຕອນຜ່ານ 1000 ຄົນຕິດຕາມ ແລ້ວກະ 4000 ຊົ່ວໂມງເນາະ. ທີ່ວ່າຜ່ານແລ້ວນະ ເຂົາບອກໃຫ້ອີ່ຫຍັງ apply ເຂົ້າຮ່ວມ ແມ່ນບໍ່? ກໍບໍ່ຮູ້ເຮັດຫັ້ນນະ <laughs> ຜ່ານລະປະມ້ຽນເບິ່ງຊື່ໆຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແບບບໍ່ຂຽນຫຍັງເຂົ້າໄປຫັ້ນນະ ແບບຊີ້ຫັ້ນນະ. ໂອ້ຍ ຄລິບຊິຍາວເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ຄລິບໜ້າເນາະ ແລ້ວ Nok ຊິມາເລົ່າລາຍລະອຽດເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປລະ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ Nok ສາວລາວ USA ມາຕະຫຼອດເນາະ. ກະເຂົ້າ ຂອບໃຈທັງເພື່ອນເກົ່າເພື່ອນໃໝ່ເນາະ ເຂົ້າມາແລ້ວກະຢ່າລືມວ່າກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ Nok ສາວລາວ USA ນຳເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ໄປລະ ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ ຈິບນ້ຳຊາກ່ອນເນາະ. ອຸ້ຍ ມີແຮງຄັກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປລະ ບາຍບາຍ.